เจอ คนละ สาวเท่าว่าไหลโอ้ยโอ้ยค่ะ ว่ายันนะ มาเล่นน้ำตกในมือเนี่ยย้ายขอห้อนหลายคนนี้ มองห้อน เล่นน้ำขึ้นไปยังแล้วว่าไงนะ เจอ คนละ สาวเท่าว่า สำนีก่อนจ้า อันนั้นซุปแผนกกินพี่น้องโอ้ยพอ
เอายินนี่นั่นมันคือบัตร
เล่นน้ำเล่นน้ำจ้าเย็นดีดี หนาวหนาวหนาวเย็นหนาวหนาว
มันคือมดอยู่มดอยู่ อักเดียดน้ำเว้ยเขาอยู่ปนี้มันจีดินได้หรือ
หัวห้อนวื้อๆแล้ว เออ
มันคือมดอยู่มดอยู่ อักเดียดน้ำเว้ยเขาอยู่ปนี้มันจีดินได้หรือ
หัวห้อนวื้อๆแล้ว เออ ไปบ่ไหว ตายนั่นเนี่ยไหนจะมาได้เนาะมาเนี่ย โยบ้าน เล่นน้ำมาเล่นน้ำตกน้ำตกตาดโตนชัยภูมิค่ะมาเด้อพี่น้องที่ท่องเที่ยว ของ สำนีก่อนจ้า น้ำไหลจนจนพี่น้องน้ำไหลไหล ทั้งไหลทั้งเย็นดีวะ สวัสดีค่ะมาเด้อพ่อพวกกินก็กินพวกเล่นน้ำก็เล่น <laughs> พ่อ นี่จะมาอีกบ่ มาของเก่ามือเนี่ย
เป็นหมองนี่ได้แล้วน้องตูนนี่ไง
พ่อ สร้างสองตัวกำลังจะลงน้ำอีกแล้วบ่ สวัสดีค่ะมาเด้อพ่อพวกกินก็กินพวกเล่นน้ำก็เล่น <laughs> พ่อ วันนี้บ่บ่ร้อนบ่ร้อนมื้อเนี่ย มื้อนี้บ่ฮ้อนจ้ามื้อนี้เย็นดีค่ะ เย็นดีเย็นดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อพ่อคนหลายๆค่ะ พี่น้อง เพื่อนเพื่อนเยอะแยะเลยพ่อ เพื่อนเพื่อนเยอะแยะ มาหามองเย็น มามาพ่อเล่นน้ำตกเล่นน้ำตกว่ะคนเยอะแยะเลยค่ะ คนหลายหลายใหญ่ สำนีก่อนจ้า อันนั้นซุปแผนกกินพี่น้องโอ้ยพอ
เอายินนี่นั่นมันคือบัตร
เย็น เห็นเห็นเย็นดีดีพี่น้อง
มันหนาวอ่ะ
วันนี้มามาร้อนมาร้อนเมื่อเนี่ย เมื่อนี้มาฮ้อนจ้าเมื่อนี้เย็นดีค่ะ เย็นดีเย็นดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อพอคนละหลายค่ะ เย็นดีดีพี่น้อง
มันหนาวอ่ะ
บ้านข่อยซักว่าอยู่ใกล้น้ำเย็นๆตรงซี่จะบ่ มากหลายน้ำเย็นพี่น้อง พอกินก็กินลงไปพวกเล่นก็สิเล่น <laughs> ยายบอไปใส่ละ กินแล้วก็นอนได้ยายเอ้ย ชวนข่อยมาเล่นน้ำไม่ยายข่อยก็เล่นม้าน้ำมู หมาหมาป่ะเย็นเย็นใหญ่ แซ่แม่มอยู่นี่ละ น้ำเย็นดีดีพี่น้อง โอ้ย หนีร้อนมาพึ่งเย็นค่ะ สวัสดีค่ะมาเด้อพ่อพวกกินก็กินพวกเล่นน้ำก็เล่น <laughs> พ่อ พ่อโมเพิ่นคนหลายหลายเด้ คนเยอะแยะเลยค่ะ
รถไปที่กันนะ
มาหามองเย็น หมาหมาผ่อนเล่นน้ำตกเล่นน้ำตกว่ะคนเยอะแยะเลยค่ะ คนหลายหลายใหญ่
เนี่ย เนี่ยยาย
มันยายบัดดื้อ
เนี่ยมันคือมันเนี่ย ยา
ใจหมวกเตี้ย
ไม่หมวกอย่างเงี้ย
เออ น้ำไหลจนจนพี่น้องน้ำไหลไหล ทั้งไหลทั้งเย็นดีวะ น้ำพี่น้อง ปากแหล่เบิด เล่นน้ำเล่นน้ำจ้า น้ำตกตาดโตนชัยภูมิค่ะเมื่อน่ะคอยอ่ะ ค่ะ เย็นดีดี จน โยบ้าน โยบ้าน
คือมดอยู่มดอยู่ อากเดียดน้ำเว้ยเขาอยู่ปนี้มันจะดินได้หรือ
หัวห้อนวื้อๆแล้ว เออ ไปบ่ไหว ตายนั่นเนี่ยไหนจะมาได้เนาะมาเนี่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื่อนี้มาเล่น เล่นน้ำตาดตุนนะจ้า เล่นน้ำจ้า ก็โมเพิ่นคนหลายหลายเด้ คนเยอะแยะเลยค่ะ
รถไปที่กันนะ
โยบ้าน อันนั้นซุปแผนกกินพี่น้องโอ้ยพอ
เอายินอยู่นั่นมันคือบัตรแข็ง
ไปบ่ไหว ตายนั่นเนี่ยไหนจะมาได้เนาะมาเนี่ย มองเย็นเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านน่ะเย็นหลาย บ่คืออยู่บ้านดอกอยู่บ้านแห่ย่อยแห่ยาง มื้อนี้เย็นจนหนาวว่ามื้อเนี่ย น้ำ เย็นดีดี เย็นดีดีพี่น้อง เย็นดี เล่นน้ำตกพอก็แช่น้ำอยู่เนี่ยเขาฮ้อนหลายพอเออดีหลายมื้อน่ะเขาบ่ฮ้อนดอกมื้อน่ะเขาเย็น เย็นดีดียายฮ้อนหนาววะ เย็นขนาดเลย บ่คือมื้อได้ลื่นน่ะติ
นั่งหันไรอย่าลงมา
หมาหมาพุ่นล่ะโอ้ยโอ้ยขา ว่าเย็นนะ มาเล่นน้ำตกในมือเนี่ยยายขอฮ้อนหลายคนนี้ มองฮ้อน น้ำเย็นดีดีพี่น้อง โอ้ย หนีร้อนมาพึ่งเย็นค่ะโอ้ยโอ้ยค่ะ ว่าเย็นนะ มาเล่นน้ำตกในมือเนี่ยยายขอฮ้อนหลายคนนี้ มองฮ้อนชัยภูมิค่ะ อะไรสนใจอยากเล่นน้ำเย็นๆกันมาเด้อค่ะ เย็นอีหลีเด้อพี่น้องแต่ห่มไม้เนาะเย็นเย็น หนาวหนาวหนาววันนี้หนาว พี่น้องพอ น้ำไหลรวดรวดรวดมาเย็นเย็น เตรียมใจโคตรโยหมาไม่ย้ายมาเล่นน้ำน้ำข่อยป่ะ เย็นเย็นหมาหมา เมื่อเห็นข่อยเล่นน้ำบ่พุ่นล่ะ แช่น้ำเลยนะพุ่นล่ะเห็นบ่น้ำหมาหมา โยบ้าน ดักแมวคือเก่าล่ะ เขาว่าสิไปพุ่นมานี่พุ่น โยบ้าน หนาวหนาวหนาววันนี้หนาว บ้านข่อยซักว่าอยู่ใกล้น้ำเย็นๆตรงซี่จะ มากหลายน้ำเย็นพี่น้อง เย็นเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านน่ะเย็นหลาย บ่คืออยู่บ้านดอกอยู่บ้านแห่ย่อยแห่ยาง มื้อนี้เย็นจนหนาวว่ามื้อเนี่ย หมาหมา โยบ้าน ดักแมวคือเก่าล่ะ เขาว่าสิไปพุ่นมานี่พุ่น เล่นน้ำเล่นน้ำจ้าเย็นดีดี หนาวหนาวหนาวเย็นหนาวหนาว
อยากจะชื่อมา
ไหลโอ้ยโอ้ยค่ะ พ่อยันนะ มาเล่นน้ำตกในมือเนี่ยยายขอห้อนหลายคนนี้ มองห้อนอาหมามาเล่นน้ำแม่น้องเปิ้ลแม่เปิ้ล อาเล่นน้ำพอยายตุ่มอ่ะเห็นพอยายตุ่มกับยายหน่อยลอยลองลองลองไงพ่อ
เนี่ย เนี่ยยาย
มันยายบัดหรือ
เนี่ยมันคือมันเนี่ย ยา
ใจหมวกเตี๋ย
ไม่หมวกอย่างเงี้ย
เออ